วะนี่แหละมันได้การแล้วโอ้ยยังก็ได้มันได้การแล้วเอาไปดูมันทันหลึงมันทันหลึงยังก็ได้ห่างก่อนห่างก่อนแก๊กแก๊กแล้วก็ใส่เลย
เดี๋ยวพี่รู้เลย
ห่างแก๊กแก๊กแล้วก็ห่างอีกหนึ่งมึงว่ามุนั่นแหละแก๊ก ห่างแก๊ก โอ้คนถือใจครับรุ่นนี้ ตกเวียงตรงๆไอ้ที่ล่ะมันมันมันไกลมาหันไปเว้ยหันเออหันไกลนี่ มึงบาดนี่ไปเฮ้ยทางไหนวะ โอ้โหเลยว่ะ
ลงไหมลงไหม เห็นเลยแก๊กแก๊ก
เอามันก็ห่างก็หาไปได้ห่างแล้วก็ตกก็ห่างยิ่งบาดนี่ มันมวนที่ไหน
มันบ่คือหลอกคอยเลยอะ
ฮะ
หลอกคอยมันดีจัง
นั่นน่ะนั่นนั่นของเขาเองดีสู้บ่ได้เด็กกันห่างน่ะ มันเวิร์กเลยเขามึงว่าหัวขาด แกกมึงผู้เล่งคักก้อยเฮ็ด นั่นดี
น่ะ
นั่น เฮ็ดบาดนี่
บริการ
ไอ้กายกายตัวตีเป็นเชิงเป็นแฟนพี่ไหม
ลองไหม
เออเออตัวตีเป็นเป็นแฟนพี่นับออกได้หนังนาคาคาดไหน สากล้อง มึงบาดจะตี ตีมันมุเลย มึงละบาดจะตายนะเร็วเร็วมึงเร็วสปีดเบนต้องมึงเร็วดิเออ
เหยื่อเจ้าบริการเนี่ย
ไอ้ชิกลูกกูตายอุ้ยเนื้อกูใจหายใจคอมไปแล้วใจหายไปแล้วเนื้อกูนะมุนย้อนแค่ชั่วหัวมันเนี้ยเว้ยให้มันโลกเลือกกระดอ มึงเฮ็ดมัน มึงมาที่ไปดีมันโอ้ย